คนที่สองนะคะ
สวัสดีครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมนะครับ โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับ เอ่อ ผมชื่อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอแนะนำตัวก่อน
เดี๋ยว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 นะคะแฟนคลับคนนี้คือยังไงคะออกหน้าออกตาเป็นพิเศษเลย เออ
ผมชื่อทีนะครับ ชื่อทีทีภัสกรนะครับ ในเรื่องก็
ในเรื่องนี้แสดงเป็นใครยังไง
แสดงเป็นโต๊ดครับผม
โต๊ดนะคะ
ครับ
เอ่อคนที่สามนะคะสาวสวยของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ
แสดงเป็นใครเอ่ย
รับบทเป็นมีนานะคะ
นี่ มาสาวสวยคนต่อไปค่ะ
ค่ะ มีนจรันพรค่ะ รับบทเป็น เจินค่ะ
เอ๊ะยังไงมีการแอบไปเห็น
ครับออกัสวชิรวิทย์ครับ
โอ้โห แสดงเป็นใครคะ ออกัสแสดงเป็นใครเอ่ย
รับบทเป็นจาครับในเรื่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาแค่ขยับปากเธอก็กรี๊ดแล้ว แสดงเป็นใครนะคะ
เป็นจาครับ
อ๋อ
จากระเจิญครับ
อ๋อ และคนสุดท้ายล่ะคะ
อันนี้ผมโดนถีบขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเป็น
ผมคนเขียนบทครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ครับ
อ๋อ อ๋อแก้ยังไงคะแก้ยังไงเอ่ย โอ้โห
ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องเนี่ยสองคนนี้เขาเขาเล่นเป็นแฟนกัน
ค่ะ อืมนะคะอันนี้ก็คือเป็นคู่แฟนกัน
ครับ อันนี้จาอันนี้มีนาครับ ในเรื่องเป็นแฟนกันครับ
ค่ะ อ๋อ
และนอกเรื่องนะ
ใจเย็นใจเย็น
นอกเรื่องนะ
อ่านอกเรื่อง
แล้ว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 นอกเรื่องนะคะ
เรื่องเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันเออ แล้วออกัสอะแล้วออกัสรู้สึกยังไงบ้างที่ในเรื่องนี้เนี่ยได้มารับบทเป็นพระเอกใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับได้รับบทเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ที่มองเห็นถึงความสามารถของออกัสอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่เอาละค่ะต้องมาพูดคุยกับทางด้านของตีนาสาวหล่อของเราบ้างโอ้วันนี้
สาวหวานค่ะ
สาวหวานสาวหวานไม่ใช่สาวหล่อนะ
ค่ะ
แต่มองใกล้ๆแล้วหล่อมากเออนะคะแต่ว่าหน้าหวานจริงๆเดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึงว่าทางด้านของตีนาเองเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยแสดงเป็นใครยังไงบ้าง
ค่ะในเรื่องนี้แสดงเป็นเกดนะคะ เกดก็จะเป็นเอ่อเพื่อนสนิทของเจิน
ค่ะ อืม
คือน้องมีนนั่นเองก็ในเรื่องคนเขาจะคิดว่าเราเป็นคู่จิ้นกันเป็นแฟนกันแต่จริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
ค่ะ ค่ะ
คนในเรื่องเรื่องก็เลยมองว่าเราเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นคู่จิ้นกับทางด้านของน้องมีน
ใช่
นะคะแล้วทางด้านของเอ่อทีนะคะทางด้านนี้
ครับอ่า ต้องขนาดนั้นเลยเห
แฟนคลับออกัสนอกใจอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ชอบสองคน
เดี๋ยวก่อนนะ คือตัวเองหึงเขาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปมีป้ายโต๊ะเต็มเลย
คืออย่างนี้ครับ ตัวผมเองใช่ไหมครับก็รับบทเป็นโต๊ดครับผม
ค่ะ
คือในคลื่นแทรกผีเนี่ยครับก็จะมีโปรดิวเซอร์อยู่ครับก็คือผมเองครับ เป็นโต๊ดทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมเนี่ย เหมือนกับว่า
ดูน่ากลัว
มีอำนาจมากน่ากลัวมาก แต่จริงๆไม่ใช่ครับ
อ่า
ผมเป็นหลานประธานอีกทีหนึ่งครับ
นี่เดี๋ยวเราให้ในแต่ละคนเนี่ยได้ฝากอะไรถึงทางด้านของละครเรื่องคลื่นแทรกผีนิดนึงดีกว่า เริ่มจากออกัสก่อนเลยละกันค่ะ
ครับก็ ฝากเอ่อซิทคอมคลื่นแทรกผีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ออกัสรับบทเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วก็ ฝาก ติดตามกันด้วย
เรื่องแรกจริงๆเหรอ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็เริ่ม on air วันแรก หก มีนาคมครับ สี่ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์ครับ ช่อง เก้า ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องเจนดีกว่าค่ะในละคร
ก็ฝากด้วยค่ะ พวกเราทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ
ค่ะมาทางด้านของน้องเบนบ้างค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ เรื่องแรกของหนูเลยค่ะ
และน้องที
ครับผมของผมก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สุดท้ายตีนาค่ะ
ค่ะก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับซีรีส์แล้วก็ซิทคอมเรื่อง Ghost Wave คลื่นแทรกผีนะคะ จะ on air วันแรกเนี่ย วันที่ หก มีนาคมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ on ทุกวันศุกร์เลยสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ช่องเก้าค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะคะทางด้านของสุดท้ายค่ะให้โปรดิวเซอร์
ครับ
ฝากละครเรื่องนี้
ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นผลงานเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็เป็น เรื่องแรกที่น้องออกัสได้เป็นพระเอกด้วยนะฮะเรื่องนี้ นะครับแล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับรวมถึงน้องเบนซ์นะฮะก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกัน แล้วก็ น้องทีนะครับก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ ดูเหมือนใหม่แต่อยากให้วัดที่ผลงานนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้มีโปรไฟล์หรูหราแต่ว่า เราอยากให้ทุกคนเห็นผลงานที่ทุกคนตรงนี้ตั้งใจ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกตรงนั้นไปจริง ๆ ครับ
เอาเลยค่ะวันนี้อะไรขอเสียงปรบมือให้กับละครคลื่นแทรกผีด้วยอย่าลืมติดตามกันได้นะคะในเดือนมีนาคมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยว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 วันนี้เนี่ยนะคะไม่รู้ว่าข่าวแว่วๆมาว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของใครก็ไม่รู้ วันเกิดของใครคะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมร้อง Happy Birthday กันหน่อยดีกว่าสักหน่อย Happy Birthday to you Happy birthday
Happy birthday, happy birthday.
Happy
ขอบคุณทุกคนค่ะ
เย้ ให้น้องติดตามมีความสุขนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้คำอวยพรทุกๆคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรนี้นะมาขอให้กลับคืนสู่ทุกคน happy มากๆร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ ซิทคอม Ghost Wave คลื่นแทรกผีนะคะ มีคนดูเยอะๆ มีคนรักหนังเหมือนที่พวกเรารักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้ เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่านเลยค่ะขอเสียงปรบมือ